นี่นะครับ อันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดไฟสูงไฟต่ำ ไม่ถนัดเลย นี่ไฟไฟสูงไฟต่ำนะครับ สวัสดีครับ เวลาที่เราเปลี่ยนหลอดไฟหน้า led แล้วมันเปิดไฟสูงไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันนะครับ หลอดไฟหน้า led รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเกิดว่ามัน เราเปลี่ยนแล้วมันยัง เปิดไฟสูงไม่ได้นะครับ ให้เรามาทำการแก้ไขง่าย ๆนะครับ โดยการสลับสายนะครับ มันจะมีให้เราเช็คดูนะครับว่ามันจะมีสาย ไฟสูงกับไฟต่ำนะครับ ให้เราสลับไฟสูงกับไฟต่ำนะครับ สลับตำแหน่งกันนะครับ ของผมนี่ผมจะสลับตรงปลั๊กไฟตรงนี้นะครับ มันจะมีสายไฟสูงกับต่ำเนี่ยให้เราสลับสายกันจากสูงเอาไว้ต่ำแล้วก็ไฟต่ำเอาไว้สูงนะครับ วิธีการถอดก็คือตัวนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ไขควงอันเล็กๆนะครับ ไขควงแบนอันเล็กๆเนี่ยสอดลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงตัวล็อกมันก็จะหลุดออกมาเองนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้นะครับ เนี่ยเราก็จะสอดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมานะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ก็ตอนที่ใส่แล้วก็ งัดนะครับ งัดตัวล็อกออกมานิดนึงนะครับ แล้วเราก็เสียบลงไปนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ กรณีที่เราเปลี่ยน หลอดไฟ led แล้วเปิดไฟสูงต่ำไม่ได้นะครับ ให้เราทำวิธีนี้นะครับ สวัสดีครับ